มาคุยกันต่อ ได้พูดไปแล้วในเรื่องอริยสัจ เป็นหลักการสำคัญ แล้วก็ได้พูดถึงข้อที่หนึ่ง ทีนี้ก็ในกรณีของเรานี่ก็จะเน้นในเรื่องภาคปฏิบัติ ภาคปฏิบัติก็จะมาอยู่ที่ข้อที่สี่ ใช่ไหมครับเพราะว่า ได้พูดกันในเรื่องหลักการกว้างๆแล้วว่า ข้อหนึ่งทุกข์ เป็นเรื่องของสิ่งทั้งหลายทั่วๆไป ที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องนะ ซึ่งจะต้องปฏิบัติต่อมันให้ถูกต้อง ก็ต้อง มีความรู้จักเข้าใจมันตามความเป็นจริงทุกข์ก็ต้องปริญญา แล้วก็ต้องมีความสัมพันธ์ที่ถูกต้องโดยไม่ให้เป็นความสัมพันธ์ที่เรียกว่าตัณหาที่ทำให้เกิดทุกข์ อันนี้ตัวความสัมพันธ์ที่ผิดก็เกิดจาก ภาวะในจิตใจของเราเอง ที่ขาดปัญญา เอาแต่ความปรารถนาความต้องการแล้วเข้าไปยึดไปหมายมั่นต่อสิ่งเหล่านั้นตามความอยากความปรารถนาของตนเอง อันนี้เรียกว่าสมุทัย สมุทัยนั้นก็ จะต้องกำจัดละเสีย เมื่อกำจัดละเสียเนี่ยมันก็จะเกิด กระบวนการที่ ถูกต้องเป็นการปฏิบัติต่อธรรมชาติหรือสิ่งทั้งหลายแม้แต่ชีวิตของตนเองอย่างถูกต้อง ก็จะบรรลุชีวิตที่ดีงามเป็นนิโรธ นิโรธก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องทำให้เป็นจริงขึ้นมา ด้วยการเข้าถึง หรือจะเรียกภาษาพระว่าทำให้แจ้ง นี่ก็ เพราะเหตุว่ามนุษย์นี่ก็ โดยนิสัยความเคยชินและจากฐานที่ ตัวไม่มีความรู้เข้าใจก็เรียกว่ามีอวิชชาแล้วก็เอาจากความปรารถนาตัวเองเข้าว่า ดำเนินชีวิตผิดพลาด เพื่อจะให้ได้ผลในการที่แก้ไข การดำเนินชีวิตที่ผิดพลาดและให้มีการดำเนินชีวิตที่ดีงาม เราก็มีการดำเนินชีวิต ให้ถูกต้องสอดคล้องกับความเป็นจริงนั้น ซึ่งก็จะต้องอาศัยกระบวนการฝึกฝน เมื่อเราฝึกฝนเราก็จะมี ชีวิตที่ดีงามขึ้นมามีทั้งพฤติกรรมที่ดีงาม แล้วก็มีจิตใจที่ เอื้อนะต่อชีวิตที่ ดีงามและมีความสุขแล้วก็ พัฒนาปัญญาความรู้ความเข้าใจที่จะ เป็น องค์ประกอบสำคัญให้ดำเนินชีวิตได้ถูกต้อง ไม่ให้เกิดปัญหาขึ้นหรือว่าให้สัมพันธ์กับสิ่งทั้งหลาย ทั้งชีวิตและสิ่งแวดล้อมโดยไม่เกิดปัญหาไม่เกิดความทุกข์ ก็คือว่าต้องมีศีลสมาธิปัญญาซึ่งนี่ก็คือตัวเนื้อหาการดำเนินชีวิตของเราเป็นภาคปฏิบัติ เป็นข้อที่สี่เรียกว่าเป็นมรรคนะมรรคนี่ก็เป็นภาคปฏิบัติต้องลงมือทำคือการดำเนินชีวิตที่แท้จริงก็อยู่ที่ข้อสี่ นี้สำหรับข้อนี้เราก็มาเน้น ที่เราพูดกันไปแล้วก็คือเรื่องของการฝึก หรือการเรียนรู้ แล้วก็ศึกษาพัฒนาชีวิตของเราเนี่ย ให้มันเป็นชีวิตที่ดีงามซึ่งเราเรียกว่าสิกขาหรือไตรสิกขา เราก็พูดกันมาเยอะแล้วทีนี้เข้ามาสู่ตัวชีวิตที่ดีงามเนี่ย เมื่อเราฝึกมันแล้วชีวิตของเราดีงามเป็นมรรค การดำเนินชีวิตที่ดีงาม เนี่ยจะมีองค์ประกอบแปดอย่าง ซึ่งจะช่วยให้เรานี่ได้มีหลัก ในการดำเนินชีวิต คือเป็นตัวคล้ายๆว่าแนวทางให้เราใช้ในการดูตัวเองตรวจสอบตัวเองด้วยก็ได้ อันนี้ แนวทางชีวิตที่ดีงามหรือมรรคนี้ ซึ่งสรุปก็คือสามด้านที่พูดไปแล้วว่าศีลสมาธิปัญญาด้านพฤติกรรมจิตใจและปัญญา แต่ว่าท่านแยกให้เห็นชัดเป็นองค์ประกอบแปดข้อ วันนี้เราก็มาพูดถึงเรื่ององค์ประกอบแปดข้อหรือองค์แห่งมรรค กันหน่อย ได้พูดไปแล้วครั้งหนึ่งว่ามรรค ทางดำเนินชีวิตที่ถูกต้องนั้น เป็นทางเดียวแหละ แต่ว่ามีองค์ประกอบแปดอย่างจึงเรียกว่ามรรคมีองค์แปดไม่ใช่ว่ามรรคแปด มรรคแปดเป็นภาษาชาวบ้านพูดให้เขา พูดให้สั้นๆ แต่ว่าอาจจะชวนให้เข้าใจผิดไปว่ามีทางแปดทางหรือแปดมรรค ความจริงมรรคมีมรรคเดียว แต่ว่ามีองค์ประกอบแปดอย่าง เมื่อองค์ประกอบครบแปดแล้วจึงเป็นมรรคได้ องค์ประกอบแปดอย่างก็ เริ่มตั้งแต่หนึ่งสัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ เริ่มตั้งแต่ความเชื่อถือ ถูกทางการยึดถือในหลักการที่ถูกต้อง ซึ่งเอื้อ ต่อการดำเนินชีวิตที่ดีงาม ช่วยให้เกิดการพัฒนา ถ้าเราเชื่อไม่ถูก ไม่สอดคล้องกับความจริงของกฎธรรมชาติ ไม่สอดคล้องกับตัวธรรมะนั่นเอง และตัวความเชื่อหรือการยึดถือหลักการนั้นความเห็นนั้น มันไม่ช่วย ให้เราพัฒนาชีวิตของเราได้ ดีไม่ดีมันตรงข้ามเลยมันขัดขวางการดำเนินชีวิตที่ดีงาม มันอาจจะเชื่อผิดแล้วก็นำไปสู่การดำเนินชีวิตที่ผิด ทั้งตนเองก็ดำเนินชีวิตผิดทั้งทำให้เกิดการเบียดเบียนกันนะ คนเราเชื่อผิดนี่ปัญหามาก ถ้าหากว่าเชื่อว่า เราจะต้องมีความสุขด้วยการที่เสพวัตถุให้มากที่สุดอย่างที่เคยพูดไปแล้วเนี่ยแค่นี้ก็ยุ่งแล้วนะ แต่ละคนก็จะต้องเอาของตัวเขาว่าแย่งชิงผลประโยชน์เบียดเบียนกันและชีวิตก็ไม่ได้สุขจริงสังคมก็เดือดร้อนธรรมชาติก็ย่อยยับ อย่างปัจจุบันเนี่ย กำลังมีคติอันนี้อยู่เนี่ยความเชื่อเนี่ยทิฏฐิตัวเนี้ย แพร่หลายไปมาก นี่ว่าถือว่าต้องมีสิ่งบริโภคสิ่งเสพบำรุงบำเรอวัตถุพรั่งพร้อมนั่นคือความสุขนี่ทิฏฐิอย่างนี้ ไม่สอดคล้อง กับความเป็นจริงของชีวิตว่าชีวิตจะต้องมีความสุขได้เพียงเพราะเสพวัตถุใช่ไหมนี่ไม่สอดคล้องความเป็นจริง แล้วก็ทำให้เกิดการเบียดเบียนกันไม่ส่งเสริมการพัฒนาชีวิตของเราเชื่อไปอย่างนี้แล้วไม่พัฒนาเนี่ยใช่ไหม หรือว่ามีทิฏฐิว่ามนุษย์จะอยู่ดี มีสุขสมบูรณ์จะต้องพิชิตธรรมชาติจัดการกับธรรมชาติอย่างนี้เราก็เรียกว่าเป็นทิฏฐิที่ไม่เอื้อแหละ ก็เป็นมิจฉาทิฏฐิ นี่เป็นตัวอย่างของทิฏฐิ ซึ่งมีมากมาย อย่างคนที่ดำเนินชีวิตตามค่านิยม ในโลกเนี่ย ถ้าสืบให้ลึกลงไปมันก็ ไปอยู่ในทิฏฐิที่เราพูดมา ไม่น้อย อย่างที่เมื่อเช้านี้ ที่ฟังญาติโยมพูดถึงเรื่องของ ผู้คน การเชื่อดาราเนี่ย การที่มีค่านิยมโก้เก๋เนี่ยโดยที่ว่า ไปตามกระแสเนี่ย ของเรื่องของการเชิดชู ดาราว่าดาราทำอะไรก็ทำไปตามนั้นนี่ก็แสดงว่า ไม่ได้มีสติปัญญาของตนเองพิจารณาว่าไอ้สิ่งที่ทำนั้นมันดีมันชั่วมันเป็นประโยชน์หรือไม่ถูกต้องหรือไม่เนี่ย สักแต่ว่านิยมฟู่ฟ้ากันไปคนก็ไม่ได้ดำเนินชีวิตด้วยปัญญาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของโมหะ ถ้าพูดในแง่การศึกษามันจะเป็นการศึกษาได้อย่างไรนะอย่างคนอย่างนี้จะเรียกว่ามีการศึกษาหรือคนที่สักแต่ว่าดำเนินชีวิตไปตามค่านิยม ไม่ได้ใช้ปัญญาของตนเอง นั่นสัมมาทิฏฐิมันก็ต้องเป็นเรื่องของความเชื่อความคิดเห็นยึดถือหลักการที่มันมีปัญญาเป็นฐาน พอมีปัญญามันก็ไปสอดคล้องกับความเป็นจริง สอดคล้องความเป็นจริงของสิ่งทั้งหลาย นะแล้วก็มันก็เอื้อต่อการพัฒนาชีวิตของตนเอง ความเชื่อแม้แต่ทางศาสนา ก็อย่างที่ว่าถ้าไปเชื่อว่า มีอำนาจเร้นลับจะดลบันดาลให้เรานะเราต้องการอะไรก็ไปอ้อนวอนกราบไหว้แล้วก็จะได้อย่างนี้ก็ไม่เอื้อต่อการพัฒนาชีวิตเหมือนกันก็ไปรอสิทีนี้ รอก็เพียงแต่เพียงไปอ้อนวอนบวงสรวงบูชายัญให้ท่าน โปรดปรานบันดาลให้ ตัวเองก็ไม่คิดทำ ชีวิตที่ดีงามจะเกิดได้อย่างไร พัฒนาชีวิตก็ไม่ได้เนี่ยสังคมก็พัฒนาไม่ได้ ก็ได้แต่สิ่งกล่อมพอให้สบายใจเพลินไปชั่วคราว ในเรื่องของทิฏฐิ ความเชื่อความคิดเห็นการยึดถือหลักการแนวความคิดที่มัน ไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงไม่เอื้อ ต่อการพัฒนาชีวิตของตนไม่เอื้อต่อสังคมเนี่ยมีเยอะแยะเหลือเกิน แล้วปัจจุบันนี้สังคมที่ว่าเจริญมีอารยธรรมก็ไม่ได้ปรากฏว่า มีความเจริญก้าวหน้าในทิศทางที่ถูกต้องแม้แต่ข้อแรกขององค์มรรคก็คือสัมมาทิฏฐิใช่ไหมแต่มีมิจฉาทิฏฐิเป็นตัวรองรับ มันก็เลยมีปัญหากันไม่รู้จักสิ้นสุดเราก็ต้องหาสัมมาทิฏฐิเป็นตัวแรก เพราะนั้นพระพุทธเจ้าก็ตรัสสอนย้ำเรื่องสัมมาทิฏฐิเป็นตัวตั้งต้นเป็นตัวรากฐานของชีวิต เป็นตัว จุดเริ่มของทาง มันเหมือนกับว่าเรามา ตั้งจุดเริ่มต้นที่ทางเดินที่ถูกแล้วมันก็พอสัมมาทิฏฐิมันเริ่มให้ถูกต้องการเดินทางต่อไปก็ถูกตามๆกันไป ถ้าเชื่อถูกเห็นถูกเข้าใจถูกมันก็คิดถูก พูดถูกทำถูกใช่ไหม ทีนี้ความเพียรพยายามอะไรต่างๆมันก็ไปในแนวทางสอดคล้องกันมันก็หนุนให้ดีได้ผลดี ก็เลยเอาสัมมาทิฏฐิเป็นข้อต้นทีนี้ก็เอามาดูว่าสัมมาทิฏฐินี้ เป็นอันว่าได้แก่ความเชื่อความเห็นแนวความคิดการยึดถือหลักการที่สอดคล้องกับความจริง แล้วเอื้อต่อการพัฒนาชีวิตของเรา แล้วเป็นไปเพื่อประโยชน์ ที่แท้จริง ท่านก็แบ่งไว้เป็นสองระดับ สัมมาทิฏฐิในระดับโลกุตระ กับโลกิยะ ในระดับโลกุตระนั้น จะเน้นในแง่ของความจริง คือความเชื่อที่สอดคล้องกับความเป็นจริง ทีนี้ในระดับโลกีนี้จะเน้นในเรื่องของความดีงามนะ เป็นการเชื่อกรรมเชื่อว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วอย่างเงี้ย มันเน้นในแง่ของการที่จะ มีความดีงามเว้นจากความชั่วนะ แต่ว่า ในที่สุดเนี่ยตัวทิฏฐิมันเป็นเรื่องปัญญามันจะต้องไปถึงความจริงให้ได้ ในการที่ยังอยู่ในระดับความดีความชั่วมันก็ต้องอาศัยศรัทธาคือเชื่อต่อผู้อื่น เชื่อปัญญาของพระพุทธเจ้า ถ้าเชื่อพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าตรัสรู้ความจริง ไอ้เรื่องความดีความงามก็เป็นคำสอนของท่านผู้รู้ความจริงมันก็สอดคล้องความจริงไปในตัว นะคือความดีความ ชั่วพระพุทธเจ้าสอนว่ายังไงก็สอนมาจากการตรัสรู้ของพระองค์เพราะฉะนั้นเรื่อง สัมมาทิฏฐิในระดับโลกียะที่เป็นเรื่องความดีความชั่วเนี่ยก็สอดคล้องกับความจริงแต่เป็นความจริงที่อาศัย ผ่านศรัทธา ต่อพระพุทธเจ้า แต่ทีนี้ในที่สุดแล้วจะต้องเป็นการรู้ด้วยปัญญาตนเองจึงจะเป็นอิสระแท้เพราะฉะนั้นก็จะต้องก้าวไปสู่สัมมาทิฏฐิที่เป็นโลกุตระ คือการที่ว่ามีความเชื่อความเข้าใจสอดคล้องกับตัวความจริงแท้ของธรรมชาตินะ ก็เอากันง่ายๆว่าสัมมาทิฏฐิก็เป็นสองระดับ ระดับโลกิยะเน้นในเรื่องของทำดีเว้นชั่ว เพราะนั้นจะเน้นในเรื่องการเชื่อกรรมนะ เพราะนั้นคนเรานี่เชื่อกรรมดี พอทำดีได้ดีนะนะถ้าทำชั่วได้ชั่วเพราะนั้นเว้นกรรมชั่วทำกรรมดี ท่านก็จะบรรยายไว้ยาวแต่รวมความก็คือเรื่อง เว้นชั่วทำดีเป็นสัมมาทิฏฐิ ในระดับโลกิยะนะสำหรับ มนุษย์ปุถุชนอยู่ในโลก ยังไม่ได้พัฒนามากเอาละได้แค่นี้ก็ยังดีมีศรัทธาเชื่อกรรมไว้นะจะได้เว้นจากกรรมชั่ว อันนี้ถ้าจะก้าวให้ถึงความเป็นอิสระที่แท้จริงก็ต้องมีสัมมาทิฏฐิที่เป็นโลกุตระเป็นเรื่องของการมองเห็นความจริงแท้ของสิ่งทั้งหลายนะ เห็นเข้าใจในเรื่องหลักการแก้ไขปัญหาที่แท้คืออริยสัจสี่ว่านี่แหละ การที่มนุษย์จะพ้นปัญหาได้แท้จริงนี่จะต้อง เข้าใจมองเห็นตามหลักอริยสัจสี่อย่างที่ว่าไปแล้วนี่ถ้ามองเห็นตามนี้ก็เป็นสัมมาทิฏฐิที่เข้าแนวโลกุตระ หรือว่า เข้าใจในหลักของความจริงว่าสิ่งทั้งหลายนี่มันมีอยู่ตามธรรมดาของมันเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง คงอยู่ในไม่คงอยู่ในสภาพเดิมแล้วก็ อยู่ตามสภาพของมันเป็นสิ่งที่เป็นไปตามปัจจัยเป็นต้น อันนี้ก็เป็นเรื่องของการที่มองเห็นความจริงตามหลักไตรลักษณ์อันนี้ก็เป็นสัมมาทิฏฐิเหมือนกันนะ หรือการมองเห็นปฏิจจสมุปบาทมองเห็นกระบวนการของการที่สิ่งทั้งหลายปรากฏขึ้นมาตามเหตุปัจจัยของมันนะ มีความสัมพันธ์ในระบบของธรรมชาติทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในระบบความสัมพันธ์นี้เป็นปัจจัยแก่กันและกันส่งผลต่อกันจะเกิดขึ้นได้ยังไงก็ตามปัจจัย อันนี้ก็เป็นการที่มองเห็นความจริงของธรรมชาติอีกด้านหนึ่งคือปฏิจจสมุปบาทการที่ เข้าใจหลักความจริงอย่างนี้ก็เป็นสัมมาทิฏฐิอีกนะนี่ก็เป็นในแง่ความจริง ก็เรื่องของสัมมาทิฏฐินี้ก็บรรยายได้หลายอย่างแต่สรุปแล้วก็อย่างที่ว่าขั้นโลกีเป็นเรื่องความเชื่อในบุญในบาปในกรรม เรื่องความดีความชั่ว ในระดับโลกุตระก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความจริง นี่พอเรามีความเชื่อ มีความคิดเห็นสอดคล้องความเป็นจริงนี้ก็เอื้อต่อการพัฒนาชีวิตด้วยการดำรงชีวิตที่ดีงาม นะ เอื้อยังไงก็อย่างเช่นว่า เอาในแง่การทำความดีเชื่อกรรมก็ทำให้เรานี่ ทำดีเว้นชั่วนะ แล้วก็สามารถที่จะ ได้ปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าได้ต่อไปนะในกรณีนี้ ยึดถือศรัทธาเป็นสำคัญ หรืออย่างว่า มีความเห็นมีความเชื่อยึดถือหลักการ ที่เป็นสัมมาทิฏฐิว่าเออสิ่งทั้งหลายเป็นไปตามเหตุปัจจัยของมันนี่นี่ก็ความเชื่ออันหนึ่งเป็นทิฏฐิ ทิฏฐิอย่างนี้มันก็สอดคล้องกับความเป็นจริงแล้วก็หนุนให้เรานี่แสวงปัญญา พอเราเจออะไรมีประสบการณ์อะไรสักอย่างหนึ่ง เราก็ มีความเชื่อหรือยึดถือหลักการนี้ว่าโอ้สิ่งทั้งหลายเป็นไปตามเหตุปัจจัย พอเรามองได้ท่าทีอย่างนี้เราก็เริ่มสืบค้นหาความจริงหาเหตุปัจจัยของมัน ปัญญาเริ่มงอกงามทันที เพราะนั้นแม้แต่เพียงมีทิฏฐิว่า สิ่งทั้งหลายเป็นไปตามเหตุปัจจัยแค่นี้ทิฏฐิตัวนี้ก็นำเราให้พัฒนาได้แหละปัญญาพัฒนา แต่ถ้าเราไปเชื่อว่าโอ้สิ่งทั้งหลายจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ เทพเจ้าท่านบันดาลก็จบตอนนี้ก็ เป็นอันว่าไม่ต้องคิดไม่ต้องถามอะไรแล้วก็แล้วแต่ท่านว่างั้นนะแล้วแต่เทพเจ้าก็ไม่พัฒนา หรือว่า เชื่อว่าอะไรแต่อะไรมันก็เป็นยังไงก็แล้วแต่โชคว่างั้นนะ แล้วแต่โชคก็มันก็แล้วแต่บังเอิญนั่นเองแล้วแต่บังเอิญถึงคราวดีก็ดีเองถึงคราวร้ายก็ร้ายเองอ๋อถ้าอย่างนั้นก็ปล่อยสิใช่ไหมถ้าเชื่อโชคบันดาลเรื่องเรื่องเรื่องโชคชะตาเรื่องความบังเอิญอย่างนี้มันก็ไม่สนับสนุนให้เราใช้ปัญญาค้นคว้าเหมือนกันก็อยู่แค่นั้นนะ ถึงคราวดีก็ดีเองถึงคราวร้ายก็ร้ายเองมนุษย์ก็ไม่ต้องขวนขวายก็ไม่พัฒนา หรืออีกพวกหนึ่งก็เชื่อกรรมเก่า ลัทธินิครนก็เชื่อกรรมเก่าอะไรแต่อะไรก็แล้วแต่กรรมที่ทำไว้ในชาติปางก่อน อ้าวมันแล้วแต่ชาติปางก่อนถ้างั้นเราก็ไม่ต้องทำอะไรแล้ว ถึงเวลามันก็กรรมเก่ามันก็มาบันดาลเองก็จบอีก เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้บอกว่าเนี่ยนะ การยึดถือ หรือพวก แนวทัศนะความคิดสามแบบนี้ อันนี้ยึดถือเข้าแล้วนี่จะทำให้ ไม่สนับสนุนการกระทำนะ ไม่ช่วยเกิดการดำเนินชีวิตที่ดีงามก็ไม่พัฒนาตนเองก็หนึ่งท่านเรียกว่าลัทธิปุเพกตะเหตุวาท การถือว่าอะไรต่ออะไรเป็นยังไงสุขจะสุขจะทุกข์ยังไงมนุษย์จะประสบ ความเป็นไปในชีวิตเนี่ยสุดแต่กรรมเก่าที่ทำไว้ในชาติปางก่อนนะนี่เป็นลัทธินิครน นิครนเชื่ออย่างนี้ต้องระวังต้องแยกจากพุทธศาสนาให้ได้ อย่าเอามาปนกับกรรมในพุทธศาสนาเรียกสั้นๆว่าลัทธิปุเพกตะวาท เพราะฉะนั้นคนเราเชื่ออย่างนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรละไม่ต้องแก้ไขปรับปรุงแล้วแต่กรรมเก่า ในชาติก่อน อันนี้สองก็ลัทธิอิสระนิมมานเหตุหรือจะเรียกว่าลัทธิอิศวรนิรมิตวาท อิศวรนิรมิตก็แล้วแต่พระอิศวรคือพระผู้เป็นเจ้าจะนิรมิตบันดาลนั่นเอง เพราะนั้นก็เราก็ไม่ต้องทำอะไรเราก็ไม่มีอำนาจจะทำอะไรได้มันแล้วแต่พระผู้เป็นเจ้า แล้วก็สามลัทธิอเหตุอปัจจัย หรืออเหตุอปัจจัยวาทแปลว่าลัทธิที่ ไม่มีเหตุไม่มีปัจจัยแล้วแต่โชค ถึงเวลาดีก็ดีเองถึงเวลาร้ายก็ร้ายเอง สามลัทธินี้ ไม่ใช่ไม่ใช่สัมมาทิฏฐิ ในสัมมาทิฏฐิก็อย่างที่พูดไปแล้ว ความเชื่อความคิดเห็นยึดถือหลักการที่สอดคล้องกับความจริงเอื้อต่อการพัฒนาชีวิตนะ แล้วก็ได้ ได้แก่เชื่อในเรื่องความดีความชั่วเรื่องกรรมเรื่องการกระทำของตนเอง เรื่องของความจริงเรื่องของความเป็นไปตามเหตุปัจจัยเป็นต้น อันนี้ อย่างน้อยก็เอาละให้ได้ว่า มองอะไรก็มองตามเหตุปัจจัยได้แค่นี้ก็เอื้อต่อการพัฒนาแล้วนะทำให้เกิดการคิดค้นแสวงปัญญา และทำให้โอกาสที่ตัณหาจะเข้ามาครอบงำจิตใจน้อยลง เวลาเจอเหตุการณ์อะไรก็เออมันเป็นไปตามเหตุปัจจัยนะ อย่าเอาตามความชอบใจตัวเขาว่านะ หรือมีเรื่องราวเช่นในบ้านในครอบครัว นะก็แทนที่จะมองว่ามันชอบใจตัวไม่ชอบใจตัวก็มองในแง่เออมันเป็นไปตามเหตุปัจจัยเราต้องแก้ที่เหตุปัจจัย วางใจซะอย่างนี้ก็ช่วยเยอะเลยชีวิตมันก็เข้าสู่กระแสของมรรคที่ถูกต้อง เพราะนั้นตอนแรกนี่อย่างน้อยก็เอาว่าเรามองสิ่งทั้งหลายตามเหตุปัจจัยอย่าไปมองตามชอบใจไม่ชอบใจ เพราะถ้ามองตามชอบใจไม่ชอบใจแล้วปัญหาเกิดเรื่อย เอามองตามเหตุปัจจัยเป็นไปเพื่อการแก้ปัญหาถ้ามองตามชอบใจไม่ชอบใจเป็นไปในทางทำให้เกิดปัญหานะ หรือว่าทำให้ก่อปัญหา มองตามชอบใจไม่ชอบใจก็ก่อปัญหา มองตามเหตุปัจจัยก็แก้ปัญหา คิดว่าสัมมาทิฏฐินี้พูดไว้แค่นี้ก็พอสมควรนะฮะ ทีนี้ก็ไปข้อสองพอเรามีความเชื่อความคิดเห็น ความเข้าใจถูกต้องแล้วเนี่ย การคิดการตั้งจุดมุ่งหมายความดำริอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เป็นไปโดยสอดคล้องกับความเชื่อนั้น เช่นเราเชื่อในความดี เราก็ตั้งใจจะทำสิ่งที่ดีงามเช่นว่าเราเชื่อว่าโอ้ชีวิตของเรานี่ต้องทำให้มีค่าเป็นประโยชน์นะด้วยการทำกรรมดีกรรมดีเลยทำให้เกิดผลดี เราก็ตั้งใจทำความดีใช่ไหม ในสัมมาทิฏฐิมันก็จะเป็นตัวฐานให้แก่ความดำริที่เรียกว่าสังกัปปะ พอเป็นสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะก็ตามมาได้ก็คิดดำริในสิ่งที่ดีงาม การคิดดำริในสิ่งที่ดีงามเป็นไปในทางสร้างสรรค์เกื้อกูลพัฒนาชีวิตเสาะแสวงความดีพัฒนาพฤติกรรมจิตใจและปัญญาเนี่ย มันเยอะแยะไปหมดนะทีนี้ท่านก็ให้เกณฑ์ไว้อย่างหนึ่งว่ายังไงก็ตามเนี่ยให้ความดำรินั้นน่ะ มันปลอดจากสิ่งที่ไม่ดีสามประการจะได้เป็น บรรทัดฐานพอได้วัดได้ว่าเออสังกัปปะความดำริของเรานี่ถูกต้องไหม ก็บอกว่าเป็นความดำริที่ปลอดจาก ความเห็นแก่ตัวนะเป็นเนกขัมมสังกัปปะก็แปลกันว่าความดำริที่ปลอดจากกาม หรือแปลตามภาษาตามตัวอักษรเนกขัมมสังกัปปะ ความดำริ ในการออกจากกาม เนกขัมมะนี่แปลว่าออก เช่นออกบวชนะถ้าตามตัวเราก็แปลว่าออกบวชเนกขัมมะแปลว่าออกบวช อย่างพระพุทธเจ้าเสด็จออกบรรพชาก็เรียกว่าทรงเนกขัมมะใช้เป็นภาษาสันสกฤตก็ เป็นเนสกรมเนสกรมณะ ทีนี้เป็นของพระพุทธเจ้าก็เติมคำข้างหน้าให้เป็นเรื่องสำคัญก็เป็นมหาภิเนษกรม หมายพระมหาภิเนษกรมนี่ก็มาจากสันสกฤตบาลีก็คือมหาภินิกขมมะ มหาภินิกขมณะนะ การเสด็จออกเพื่อคุณความดีอันยิ่งใหญ่ นี้สาระสำคัญก็คือการที่คิดอย่างไม่มีความเห็นแก่ตัว ไม่มุ่ง เพื่อตนเองนะ แล้วก็สอง ก็เป็นความดำริความคิดที่ ไม่มี การมุ่ง เบียดเบียนทำร้ายผู้อื่น นะ ไม่เกิดจากความพยาบาทการคิดเครียดแค้นชิงชังนะ อันนี้เรียกว่าอพยาปาทสังกัปปะ แล้วก็สาม ก็เป็นความดำริที่ปลอดจาก การ วิหิงสาวิหิงสานี่ก็แปลกันว่าเบียดเบียนเบียดเบียนในความหมายจะไปข่มเหงรังแก นะ ทำร้ายเขาโดยที่ว่า เขาไม่มีอำนาจไม่มีความสามารถมีกำลังน้อยนะอย่างพวก ไปล่าสัตว์เห็นแก่สนุกนะอย่างนี้ก็เรียกว่าวิหิงสานะ สัตว์มันก็ไม่ได้ทำอะไร ตัวเองก็ไป รังแกมันข่มเหงมันหรือว่าแกล้งเผาป่าเล่นสนุกนะอะไรเงี้ยนะ อย่างนี้เขาเรียกว่าวิหิงสา ถ้าเป็นข้อพยาบาทนี่มันมีความแค้นเคืองขัดใจหรือไม่พอใจชังอะไรกัน มันเป็นเรื่องของ โทสะ ทีนี้วิหิงสานี่มันไปเบียดเบียนบางทีเห็นกันสนุกใช่ไหม ไม่ได้มีเรื่องกันเลย อยู่ดีๆแหละนะ ไป ไล่ยิงมันเล่นสนุกดี <laughs> อะไรอย่างนี้นะ หรือเด็กๆเห็นสุนัขมัน เดินไปเดินมากันนึกสนุกขึ้นมาก็เอากระป๋องไปผูกหางมัน ใช่ไหมให้มันวิ่ง มันก็วิ่งหนีเสียงกระป๋องที่นั่นแหละวิ่งไม่รู้จักจบ หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะเห็นแกสนุกสนานแล้วก็ ไปทำลายมันอย่างนี้ก็เรียกว่ารังแกมันอย่างนี้เป็นวิหิงสานะ ก็ นี่แหละให้เป็นความดำริที่ปลอดจากยาสามอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นไปในทางที่ดีงามจะทำไปยังไงไงแต่ให้เป็นไปในแนวทางของมรรค แต่ทีนี้เรามักไปแปลกันว่า เอ่อ สัมมาสังกัปปะดำริชอบคือดำริ อันในการที่จะออกบวช ในการที่จะไม่พยาบาทในการที่จะ ไม่เบียดเบียนข่มเหงรังแก คล้ายๆว่าเอาไอ้สามอย่างเป็นเป้าเป็นเป้าในการกระทำไปเลย ที่จริงคือความดำริอะไรก็ได้ที่ปราศจากนี่นะฮะคือปลอดหรือปราศจากนะ อันนี้การตีความมองอย่างมันเลยแคบไปว่าเออสัมมาสังกัปปะก็ต้องไปคิดออกบวชนะต้องไปคิด ไปไม่ตั้งใจไม่พยาบาทใครตั้งใจอะไรเงี้ยมันก็เลยไม่ต้องคิดทำอะไร คือมันคิดทำอะไรที่มันดีงามโดยที่มันไม่มีไอ้เจ้าสามตัวนี้มาปะปนเป็นแรงจูงใจแฝงอยู่เบื้องหลังนะ ทีนี้จะทำอะไรก็ทำสินะเป็นประโยชน์ได้หมด เอาละครับ นี่ก็สองอย่างนี้ จัดเป็นหมวดปัญญาเพราะว่าเรื่องของทิฏฐิความเชื่อความคิดเห็นแนวความคิดความเข้าใจก็เป็นเรื่องปัญญา และปัญญา ความรู้ความเข้าใจของเรามีแค่ไหนแล้วก็ทำได้แค่นั้นเรารู้เข้าใจอย่างไรเห็นอย่างไรแล้วก็ทำไปตามนั้นเพราะฉะนั้นเรื่อง ทิฏฐิเนี่ยแม้จะเป็นปัญญาเบื้องต้นก็สำคัญ จะเป็นเชื้อในการที่จะพัฒนาปัญญาต่อไป แล้วก็จะเป็นฐานในการที่จะออกสู่การกระทำ และการที่จะมีจิตใจ เป็นยังไงต่อไปด้วย ก็จัดเป็นชุดแรกนะก็เริ่มตั้งแต่คิดเห็นเชื่อแล้วก็มา เอามา เชื่อแล้วก็เห็นแล้วก็เข้าใจยึดถือหลักการอย่างไรแล้วก็ดำริตั้งใจ คิดที่จะทำการต่างๆไปตามนั้นนะ เมื่อเป็นสัมมาทิฏฐิก็จะตามมาด้วยสัมมาสังกัปปะหมดปัญญาก็จบลงได้เท่านี้ นี่เมื่อ มีความคิดเห็น เป็นสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะแล้วก็ออกมาสู่การกระทำ การกระทำก็ออกทางพฤติกรรม